คุณสิตางกลัวไหมครับสามลุมหนึ่ง
อ๋อไม่ได้กลัวสามคนนี้นะคะ
ครับกลัวใครครับ
กลัวใครคะกลัวใคร
กลัวห้าคนนู้น
กลัวห้าคนนี้ทำไมไม่กลัวห้าคนนี้ทำไมคุณสิตาง
เพราะว่าเรา
กลัวทำไมครับ
เราก็แบบถึงเราแก่กว่าแต่เราก็เพิ่งเป็นเด็กทำไม
ผมผมผมขออนุญาตถามคุณสิตางได้ไหมเกิดปีพศอะไร
อ่า ไม่อนุญาตได้ไหมไม่อนุญาตได้ไหม
ได้
ถ้างั้นเลื่อนคำถาม
คุณสิตางครับ
ผมฉันเกิดศูนย์ห้ารุ่นใกล้ๆเคียง
จริงป่ะเนี่ย
เพราะฉันตามดูตลกจุฬาตั้งแต่
ผมศูนย์หก นี่ผมแสดงว่า
ตั้งแต่เธอหัวยังไม่งอกคือเราตามตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เรานี่คือใครเพราะเรานี่
คือ กูนี่แหละกูนี่แหละ
นี่ กูมึงมึง เหมือนกัน
วันที่พายุเข้าแหลมตะลุมพุกอ่ะฉันเกิดที่นั่น
ทำไมเราไม่เชื่อไม่เชื่อพายุล่ะ
ไม่ใช่เรามากับพายุ
อ๋อ
พายุพัดคุณสิตางเข้ามาเหรอครับ
แม่ลมแรง มีแน่ไปไหนมาไหนผมจะสะบัดอยู่เรื่อย
ไม่กำลังจะบอกว่าฉันแรงไงเล่นอะไรดูด้วยเล่นอะไรดูด้วย
อ๋อ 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 ไม่เป็นผู้หญิงเหรอ
ไม่เห็นสวยๆอย่างเงี้ยกูต่อยเป็นนะ ต่อยกูเลยไม่ได้เลยเขาก็รู้อยู่
โอ้โห
พี่แอพี่แอครับพี่แอ
โอ้พี่แอชอบ
ไม่เป็นเด็ก
ครับ
พี่แอชอบ
ฝั่งทน
พี่แอครับเขาท้าผมต่อยอะพี่
ไม่เราเป็นมวยไงเราก็ต้องเตือนก่อน
ไอ้เคยไหมเคยขึ้นต่อยมวยไหม
ไม่เคยขึ้นต่อยมวยแต่ยกพวกตีกันบ่อย
จริงอะตีกับใคร
ก็เนี่ยแผลเย็บตื่นศิริราชทั้งนั้นเลยเนี่ย
เย็บไปตื่นสิเลยละโดน
รอยเย็บเนี่ย เนี่ยเขาเอาลากไปสิ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะคุณสิตางโดนตีตีสลบเลยเหรอโดนตีสลบเลย
ไม่ตีไม่สลบนะเก็บแว่นเก็บตลับเทป
อ๋อพยายามโดนตีมันล้มลงไปเก็บแว่นก่อนเพราะมองไม่เห็นอะไร
สมัยก่อน เออ ไอพวก เออตลับเทปของเนี่ยตอนอัลบั้มแรกเนี่ยฉันซื้อ
ชื่ออัลบั้มอะไร
อัลบั้มของคาราบาวเนี่ย
เออเอออะไรอะชื่อชื่อ
จำชื่อไม่ได้วะ
ลุงขี้เมา
อะทำไมอะ
อะไรผสมเทียมมาเลยด้วยนะ
ผสมเทียมไม่ใช่
แต่ฉันซื้ออัลบั้มแรกเลย
หำเทียมหำเทียม
เออ
หำ
อันนั้นไม่ใช่
เทียม
เทียม
อัลบั้มแรก
เออเออนั่นแหละ
หำเทียมผสมเทียม
นำมีน้อยอ่ะ
แล้วน้อง้ น้องน้องเขาจำแต่หำอ่ะ
อะไรเนี่ย ลูกแอดบอกว่าจำจำแต่หำมาเราเนี่ย
ไม่ใช่เพลงแอดคาราบาวเนี่ยฉันฉันฟังอยู่สองสามเพลงเองนะ
เออ เอาเหรอ
เพราะเขาแบบอารมณ์แรง
เช่นเช่นอ๋อเราไม่ชอบแรงเพราะเราแรงอยู่แล้วเนี่ย
เราไม่กล้าไปดูคอนเสิร์ตอะไรเขาอะ
กลัวโดนตีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เขาตีกันบ่อยเขาปาระเบิดกันเวลา อะไรนะเราขอเอาคืนบึมบึมแล้วใช่ไหมพระเจ้าตากมานี่มาแล้วมาพร้อมตีนเลย
อ๋อ พระเจ้าตากอ๋อเราคง เราพี่พระเจ้าตากมีเราเขาเอาคืนตอนไหนวะ
ไม่ไอ้นั่นไอ้นั่นมันทับหลังทับ
เราขอเอาคืนใช่ไหม
ทับหลัง
หลัง
เออทับหลัง
นั้นทับหลังนั้นทับหลัง
อ๋อทับหลัง
นารายณ์
ทับหลังแต่วันนี้ต้องมาร้องเพลงนะต้องมาร้อง
แต่เราชอบ เราชอบอยู่สองสามเพลง
อืม
ทะเลใจอย่างเงี้ย
เรใจ
ฟังแล้วแบบตายไปเลย
เพราะอะไรเพราะเอาตายแล้ว
ไม่ฟังแล้วแบบต้องขาดใจตาย
อ๋อขาดใจตาย
อารมณ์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 มัน
อ๋อ
แบบคืนนั้นคืนไหน
แบบนั้น
ไหนใจ
ใจแพ้ตัว
คืนและวัน
อันน่ากลัว
ตัวแพ้
กลัวแพ้ใจ
ใจ
รู้แล้วใครชนะรู้แล้ว พอรู้แล้วว่าใครชนะ
ก็เนี่ยใส่คะแนนไปแล้วเนี่ย ทะเลก็มี
ชีวิต
ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูคุณแม่สิตา ไปดำดูคุณแม่สิตา
จะออกมาพร้อมกับเต่าตะหนูนะฮะ
โอ้ยโอ้โห โมโห